เคยได้ยินคำว่าบริษัทโฮลดิ้งไหมคะ
โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ
สวัสดีค่ะ เคยสงสัยไหมว่าทำไม บริษัทต่างๆจึงชอบตั้งบริษัทโฮลดิ้งล่ะ ทำไมเจ้าของธุรกิจหรือบริษัทจึงชอบตั้งบริษัทมาถือหุ้นแทนตัวเอง ถ้าใครเคยดูรายชื่อผู้ถือหุ้นของบริษัทตลาดหลักทรัพย์ จะเห็นได้ว่าโดยปกติแล้วบริษัทจะมีชื่อผู้ถือหุ้นรายใหญ่เป็นชื่อและนามสกุลของเจ้าของจริงๆ แต่หลายครั้งนะคะ เราก็พบว่าหลายบริษัทจะมีอีกบริษัทอีกแห่งหนึ่งนะคะ ที่อยู่นอกตลาดหลักทรัพย์ เป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่อันดับหนึ่ง อีกทีหนึ่งค่ะ เช่น บริษัทเซ็นทรัลพัฒนา จำกัดมหาชน หรือชื่อย่อว่า ซี พี เอ็น มีผู้ถือหุ้นรายใหญ่อันดับหนึ่งก็คือ บริษัทเซ็นทรัลโฮลดิ้งจำกัด บริษัทเหล่านี้มักจะถูกตั้งขึ้นมาเพื่อถือหุ้นในบริษัทอื่นๆ โดยเฉพาะเราเรียกบริษัทแบบนี้ว่าบริษัทโฮลดิ้งค่ะ และข้อดีของการทำแบบนี้ที่มีการตั้งบริษัทโฮลดิ้งคืออะไร เคยมีคำกล่าวสองสิ่งที่มนุษย์เราไม่สามารถหนีพ้นได้นะคะ สิ่งนั้นก็คือความตายและภาษีค่ะ และธุรกิจที่ชาญฉลาดจึงต้องมีการวางแผนรับมือกับสองสิ่งนี้ให้ดีนะคะ ทั้งเรื่องการส่งต่อมรดกและการบริหารภาษี ดังนั้น การจัดโครงสร้างผู้ถือหุ้นในอาณาจักรธุรกิจของตัวเอง จึงเป็นสิ่งสำคัญสำหรับธุรกิจครอบครัวค่ะ วิธีหนึ่งที่เป็นที่นิยมกันก็คือการจัดตั้งบริษัทโฮลดิ้งขึ้นมานะคะ เพื่อถือหุ้นแทนสมาชิกแต่ละคนในครอบครัวค่ะ ข้อดีของการใช้วิธีนี้ในแง่ของการวางแผนภาษี ในแง่ของการวางแผนการส่งต่อมรดกก็คือ เป็นการป้องกันให้อำนาจควบคุมภายในบริษัทยังอยู่กับครอบครัวเจ้าของธุรกิจนะคะ เพราะถ้าให้สมาชิกแต่ละคนในครอบครัวถือหุ้นในนามของส่วนตัว และถ้าเกิดปัญหาขึ้นมา เกิดความขัดแย้งกันภายในครอบครัวขึ้นมาแล้วก็ ก็มีความเป็นไปได้นะคะว่าสมาชิกบางคนอาจขายหุ้นของตัวเองให้กับบุคคลภายนอกบริษัทได้ค่ะ โดยเหตุการณ์แบบนี้เคยเกิดขึ้นกับบริษัทที่ชื่อว่า เอส เอ็ม มาแล้วนะคะ เจ้าของค่ายเพลงชื่อดังในเกาหลีใต้มาแล้วค่ะ ซึ่งเป็นความขัดแย้งระหว่างสมาชิกในครอบครัวนำไปสู่การขายหุ้นให้บุคคลภายนอก จนเข้ามามีอำนาจควบคุมบริษัทต่อไปค่ะสำหรับตัวอย่างของธุรกิจครอบครัวที่มีการวางแผนเพื่อสืบทอดธุรกิจให้กับทายาทในครอบครัวแบบนี้ก็คือบริษัท วี แอล เอ็ม เอช เจ้าของสินค้าแบรนด์หรูระดับโลกค่ะ เบอร์นาร์ด อาร์โน เจ้าของ แอล วี เอ็ม เอช จัดตั้งบริษัทโฮลดิ้งที่ชื่อว่า Acheté Commandite เอส เอ เอส ขึ้นมาถือหุ้น แอล วี เอ็ม เอช เพื่อรักษาอำนาจควบคุมของบริษัท แอล วี เอ็ม เอช เอาไว้นะคะ โดยเขาแบ่งสัดส่วนของหุ้นของบริษัท Acacia Commandite เอส เอ เอส ให้ทายาทของเขาอย่างเท่าเทียมกันค่ะ โดยมีเงื่อนไขว่า ห้ามมีการขายหุ้นบริษัทโฮลดิ้งให้แก่บุคคลภายนอก สำหรับในประเทศไทยเองนะคะ ก็มีการจัดโครงสร้างผู้ถือหุ้นลักษณะแบบนี้ เช่น เครือเซ็นทรัล เครือ ซี พี เครือไทยเบฟ หรือกัฟ เป็นต้นค่ะ นอกจากเรื่องการวางแผนส่งต่อมรดกแล้วนะคะ การจัดโครงสร้างผู้ถือหุ้นแบบนี้ ยังมีประโยชน์ในแง่ของการวางแผนภาษีด้วยนะคะ เพราะตามกฎหมายประเทศไทยแล้ว ถ้าบุคคลธรรมดาขายหุ้นของบริษัทที่อยู่ในตลาดหุ้นจะไม่ต้องเสียภาษีนะคะ แต่ทางตรงกลับกันนะคะ ถ้าเราขายหุ้นของบริษัทที่อยู่นอกตลาดหุ้น จะต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ซึ่งมีอัตราสูงสุด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้น หากเราต้องการขายหุ้นของบริษัทที่อยู่นอกตลาดหุ้น การตั้งบริษัทขึ้นมาเพื่อถือหุ้นแทนเรา จะช่วยประหยัดภาษีไว้ให้กับเราได้อย่างมากนะคะ เพราะตามภาษีนิติบุคคลของไทยในปัจจุบันอยู่ที่เพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ถ้าเราจัดส่ง ถ้าเราจัดตั้งบริษัทในเขตปลอดภาษี เช่นฮ่องกง แล้วโอนเงินกลับมาในปีถัดไป ก็แทบจะไม่ต้องเสียภาษีเลยนะคะ แต่ในอนาคตการเลี่ยงภาษีแบบนี้ก็อาจจะลำบากมากขึ้นแล้วค่ะ เพราะล่าสุดกรมสรรพากรมีการปรับกฎเกณฑ์ในการเก็บภาษี จากรายได้ที่โอนมาจากต่างประเทศใหม่ค่ะ จากเดิม ถ้าเราโอนเงินกลับมาในปีภาษีถัดไป หลังจากมีรายได้เกิดขึ้น เราจะไม่ต้องเสียภาษีนะคะ นั่นคือของเดิมค่ะ แต่กฎเกณฑ์ใหม่ กลายเป็นว่าเราต้องเสียภาษีแล้วนะคะ ไม่ว่าเราจะโอนเงินกลับมาปีไหนก็ตามค่ะ แต่ถึงจะอย่างนั้นก็ตามนะคะ การตั้งบริษัทขึ้นมาเพื่อถือหุ้นแทนเรา ก็ยังช่วยประหยัดภาษีได้มากอยู่ดีค่ะ เพราะเงินปันผลที่จ่ายเข้าบริษัทโฮลดิ้ง จะรับการยกเว้นภาษี ในกรณีที่มีองค์ประกอบครบสามส่วนค่ะ คือ หนึ่ง เป็นบริษัทที่บริษัทโฮลดิ้งถือหุ้นไม่น้อยกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของหุ้นที่มีสิทธิในการออกเสียง สอง บริษัทโฮลดิ้งและบริษัทย่อยไม่ถือหุ้นไขว้ระหว่างกันนะคะ และ สาม บริษัทโฮลดิ้งถือหุ้นก่อนและหลังจ่ายเงินปันผลไม่น้อยกว่า สาม เดือนค่ะ ขณะที่บุคคลธรรมดาต้องเสียภาษีหน้าที่จ่ายที่ สิบเปอร์เซ็นต์ หากรับเงินปันผลทั้งหมดนี้ก็คือเทคนิคการส่งต่อความมั่งคั่ง และการวางการวางแผนภาษีของเจ้าของธุรกิจขนาดใหญ่ค่ะ ที่เราสามารถพบในตลาดหุ้นได้นะคะ จะเห็นได้ว่าหลายบริษัท หลายหุ้นหลายตัวก็มักจะมีโฮลดิ้งเกิดขึ้นปัจจุบันนี้มากขึ้นนะคะ ที่เห็นได้ว่าเทคนิคเหล่านี้เป็นการอาศัยช่องโหว่ของกฎหมาย เมื่อใดก็ตามที่กฎเกณฑ์เปลี่ยนเราทุกคนก็ย่อมต้องปรับตัวตามกฎระเบียบที่เปลี่ยนแปลงไปด้วยนะคะ นี่คือเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของบริษัทโฮลดิ้งที่มาฝากในวันนี้ค่ะ หวังว่าจะมีประโยชน์กับเราบ้าง พอเราได้ยินชื่อนี้หรือได้เห็นชื่อนี้จะได้เข้าใจสิ่งต่างๆเหล่านี้มากขึ้นนะคะ สวัสดีค่ะ
ติดตาม GirlOne Podcast ได้ที่ Facebook youtube Anchor Podcast